บลู
ยังไม่ขอบคุณเงินเอามาอยู่มาเสียหูไทย
ฮะ อะไร
เสีย
ครับเจ้าแท็กซี่กับเจ้าฟิวพระราม3นะครับ เจอกับเจ้าท็อปจันกับเจ้าหมูนะครับ
มันอยู่ที่ระดับกันเดียว
แล้วก็จับคู่เตะกัน
เอาวะเขาจับผมอยู่เอาวะเอาแบ่งกันเนาะ ผมเลยทำคิวแล้ว เจ้าไปสองผมสาม
0-1นะครับ กับฟิวเปิดแท็กซี่ยกเข้าไป
แท็กซี่ยกไปหน้าหน่อยดิคันแท็กอ่ะ
ครับแต้มเท่ากัน1-1แล้วครับ แท็กซี่ยกเข้าไป
เกม9นะเกม9นะ
แล้วก็เกม9นะครับ เอาเสิร์ฟไปเจ้าหมูเปิด ท็อปจันยกขึ้นมาเจ้าหมูงงมากโอ้โห ทักทายทั้ง20ท่านนะครับเข้ามาติดตามในเพจตะกร้อไฮไลท์มันๆของแอดมินบัวขาวนะครับ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะครับ1-1นะครับแท็กซี่เปิดหัว เอายกเข้าไป1-1นะครับ เสิร์ฟมาแท็กซี่เปิด ปักเขาให้เรียบร้อยโอ้โห จะกัดเอาน้ำไหมหน่อย ทักทายนะครับเพื่อนสมาชิกที่อยู่ตอนนี้นะครับทั้ง16 17ท่าน18ท่านนะครับในเพจตะกร้อไฮไลท์มันๆของแอดมินบัวขาวนะครับ เจ้าฟิวเสิร์ฟไปเจ้าหมูเปิด ท็อปจันยกเจ้าหมูปากเขาให้ โอ้ย เจ้าหมูเปิด เอายก ปัก โอ้โห2-3นะครับ เจ้าฟิวเปิดแท็กซี่ยกเข้าไปเจ้าฟิวว่าไง ท็อปจันแพ้นะครับ ท็อปจันแพ้ไปแต้มเดียวนะครับ แต้มอยู่ที่9-9ผลสุดท้ายสรุป ค่ายสะพานแพงชนะไป10-9นะครับ ท็อปจันยกขึ้นมาเจ้าหมูเตะโอ้โห แต้มเท่ากันล็อกร้อยตั้งนานนะครับ ล็อกจนแทบจะหมดแรงนะครับ
ท็อปจัน9 แมตช์พอยต์
เอาเปิด แท็กซี่ยกเข้าไป โอ้โห ยกไปเข้าก็เตะเข้าป่าก็โดนแล้วครับเจ้าฟิวพระราม3 3-3นะครับ แท็กซี่เปิดแท็กซี่ยกเข้าไป ท็อปจันยกเข้ามาเจ้าหมูว่าไงปักเขาให้โอ้โห เปิดตะกร้อให้ออกแหม ทักทายสมาชิกทั้ง16ท่านนะครับ ที่ลงเตะอยู่ตอนนี้ แท็กซี่เปิดหัว เอายกเข้าไปเจ้าฟิวว่าไงปักเขาให้ ออกนะครับโอ้โห เอาแล้ว4-3นะครับ เปิดเอายก ทักทายเพื่อนสมาชิกทั้ง27ท่านนะครับ เราอยู่กันที่สนามสวนสาธารณะสาทรนะครับ ที่ลงเตะอยู่เนี่ยใส่ที่กำลังเสิร์ฟอยู่นี่นะครับเป็นเจ้ากาฟิลพระราม3นะครับ เจ้าหมูเปิดท็อปจันยกเข้ามาเจ้าหมูเตะโอ้โหเตะออกนะครับโอ้โห เอาโอ้โห เสิร์ฟไม่ข้ามนะครับ4-4นะครับแท็กซี่เปิดหัว เอายกเข้าไปเจ้าฟิวปักโอ้โห ทักทายทั้ง22ท่านนะครับ5-4ครับท็อปจันยกเข้ามา 6-4นะครับเจ้าท็อปจันกับ เจ้าหมูไล่แซงมาแล้วนะครับ6-4เอาเสิร์ฟมาเจ้าฟิวเปิด แท็กซี่ยกเข้ามาเจ้าฟิวว่าไงปาดไปโดนเกี่ยวเจ้าหมู โอ้โหเตะดีนะครับ ปาดว่ากินท็อปจันออก7-4นะครับ เอาเสิร์ฟมาแท็กซี่เปิดหัว เอายก เจ้าหมูเปิด ท็อปจันยก ปักเขาให้เรียบร้อย เตะแต่ละช็อตละช็อตนะครับเจ้าหมู เอาเปิด เอายกเข้าไป4-7นะครับ เอาเสิร์ฟไปเจ้าหมูเปิด ท็อปจันยกเข้ามา ปักเข้าให้โอ้โห7-4นะครับ เปิดหัว เอายกเข้ามา ผู้ใดสูบยาไงโอ้ยใส่ร่ม ทักทายถึง25ท่านนะครับอยู่สนามสวนสาธารณะสาทรนะครับ4-7นะครับ ออกจันเปิด เอายก7-4นะครับแต่ก็เกม9นะครับ เอาเสิร์ฟมาอยู่เปิด แท็กซี่ยกเข้าไป ปักเขาให้โอ้โห4-7นะครับ เอาทักทายเจ้าแสงเซปักนะครับ ตอนนี้เจ้ากาฟิลกับแท็กซี่พระราม3อยู่ในสนามแต้มตามเจ้าหมูเจริญราชอยู่ที่3ที่5 5-7แต่ก็เกม9นะครับ7-5เปิด เอายก5-7นะครับ แท็กซี่ยังเกี่ยวไม่ติดนะครับทักทายสัง38ท่านนะครับขอบคุณมากที่เข้ามาติดตามนะครับ เอาเสือมาเจ้าฟิวเปิดเข่า แท็กซี่ยกเข้าไปเจ้าฟิว โอ้โห จะฟาวอยู่ รับแหล่นะครับเจ้าฟิวอ่ะ7-4นะครับ เปิด เอายก บแมนเสือตะกร้อยังกดดันเขาว่าเบ็ดโอ้ยเสือปันแขลอยน้ำ เอานะครับ5-7นะครับ4หรือ5 4บอก7-4นะครับไม่ใช่7-5 7-4นะครับ 7-4นะครับ เอาเปิด เอายก 7-4นะครับ แล้วก็เกม9นะครับอีกลูกเดียวเกมนะครับ4-8นะครับ ทักทายเพื่อนสมาชิกทั้ง35ท่านนะครับเราอยู่ที่สวนสาธารณะสาทรนะครับ แต้มเดียวเกมนะครับ เอาเสิร์ฟมาแท็กซี่เปิดหัวแท็กซี่ยกขึ้นไป4-8นะครับ8-4นะครับ นี่ น้ำพ่อนี่แหละอันนี้ของแท็กซี่ ยังสืบไปก็พ่อกำกาวโอ้ยว่างที่เราพ่อตื้อนี่มันมากไม่ได้4-8นะครับ แล้วก็แต้มเดียวเกมนะครับ แล้วก็เกม9นะครับ8-4
โอ้ยังที่ว่ะ
คุมไปล้อมผู้ชาย
8-4นะครับ เปิด เอายก โดนท็อปจันเกี่ยวแล้วครับปักเข้าให้เรียบร้อยจบเกม เดี๋ยวเอาไปหาหน่อยไป อะไร20บ่ เตะเตียนเท่าไหร่20บ่ เอาท่าน
โอ้ยข่อยเสียว่างันท่าน
เอาครับจบเกมมาแล้วนะครับ เดี๋ยวจะดูที่ว่าแก้ไม่แก้นะครับอ้าวแก้นะครับด้วยขออนุญาตตัดคลิปก่อนนะครับเหลี่ยมแก้ต่อเลยนะครับ